จะตายกันหมดในสำนักงานตำรวจแห่งชาติคือเรื่องอะไร ฝากเป็นผลงาน ของผบ.ตร.คนใหม่ ซึ่งได้รับปั๊บผมก็ชื่นชมยินดีไปจับยาบ้า อยู่ที่นครปฐม มูลค่าก็300 กว่าล้านครับ ยึดยาบ้าได้15 ล้านเม็ด เฮโรอีน443 แท่ง ยาไออีก420 กิโลกรัม ก็กระตือรือร้นในการทำงาน ให้กำลังใจนะครับ แต่ว่าในองค์กรของท่านถ้าไม่มีความสมานสามัคคี ผมว่าประชาชนทำใจยาก จึงอยากให้ที่ประชุมแห่งนี้ครับ ไม่ว่าท่านนายกรัฐมนตรีก็เพียงเข้ามา เป็นนายก แล้วเข้าไปนั่งกตร.ตามกฎหมายฉบับใหม่เขาได้ตรวจสอบคุณสมบัติจนได้ผบ.ตร.คนใหม่เราจะไม่เข้าไปยุ่งจะไม่อภิปรายไปถึง จึงอยากให้ที่ประชุมแห่งนี้ครับ ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน เป็นข่าวมากมายในสื่อสารต่างๆแต่สภาผู้แทนราษฎรไม่รับรู้เลยนี่ มันก็ดูกระไร ผมในฐานะที่เป็นประธานวิปรัฐบาล พูดไปแล้วก็มีคนสนใจว่า ในการพูดครั้งนี้ จะกระทบกระเทือนใครหรือไม่ ผมอยากวางกรอบในการพูดครั้งนี้เอาเฉพาะว่าความขัดแย้งในองค์กรของตำรวจ มันมีมานานก่อนที่นายกรัฐมนตรีคนนี้จะมาเข้ารับตำแหน่งเป็นนายกและเป็นประธานกตล.จึงอยากให้กำลังใจนะครับ ตำรวจต้องมี ดีชั่วยังไง ตำรวจต้องมี ผมไม่อยากได้ยินข่าวว่าได้มีคนพูดว่าตำรวจดีมีอยู่คนเดียว อยู่ที่หน้ากรมเดินไม่ได้ ผมไม่อยากได้ยินคำนั้นครับ เพราะในยุค2566เทคโนโลยีเป็นอย่างนี้ เราต้องมีตำรวจดี เพื่อปกป้อง ชีวิตทรัพย์สินของพี่น้องประชาชน ผมติดใจเรื่องข้อมูลครับ ความขัดแย้งเนี่ย มันขัดแย้งอะไร เหตุเกิดที่นครปฐม นายตำรวจชั้นดีถูกยิงตาย เกี่ยวโยงกับตรงนั้นตรงนี้ครับ ไม่มีข่าวดีสำหรับตำรวจเลย ผมก็เลือดเนื้อเชื้อไขลูกตำรวจนะครับพ่อผมเป็นพลตำรวจ โน่นสมัยนายเตียงศิริขันธ์ไปติดตามนายเตียงศิริขันธ์ ขุนพลภูพานผมก็เลือดเนื้อเชื้อไขตำรวจ ติดตามไปติดตามมาในเตียงบอกว่าลาออกซะมาเป็นครูโรงเรียนราษฎร์ ก็เลยไม่ได้เป็นนายพุงนายพลนายพันกับเขา ผมอยากให้ตำรวจ ของเมืองไทยนี่เป็นตำรวจที่ดี อยากให้พี่น้องพึ่งพาอาศัยได้ไม่ใช่ว่าแบ่งเป็นก๊กเป็นเหล่า ถ้าเป็นก๊กเป็นเหล่าอย่างนี้ในสน.นี้ถ้าไม่ขึ้นกับกอไก่ และขอไข่จะทำงานได้หรือเปล่าและประชาชนอยู่ยังไง เรื่องส่วยเรื่องอะไรต่างๆวันนี้สมาชิกอาจจะมีการพูดก็ต้องพูดมาในองค์กรตำรวจครับ เป็นการปฏิรูปอย่างแท้จริง ต่อไป และนำข้อมูลที่เราพูดจากันนี้ส่งให้คณะรัฐมนตรีหรือ กรรมาธิการตำรวจซึ่งจะปรากฏขึ้นในสัปดาห์หน้า ไปศึกษาเรื่องเหล่านี้ต่อไป ท่านประธานครับ ตำรวจตัดตำรวจ ประชาชนปวดหัวใจครับ ไม่รู้จะพึ่งใคร ตำรวจไทยอยู่ไหนเอ่ย ผมเชื่อมั่นว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจทั่วประเทศฟังผมและฟังการประชุมครั้งนี้ครับ ผมให้กำลังใจนะครับตำรวจดีต้องมี ตำรวจเลว ต้องเอาออกไป ความขัดแย้งทั้งหลายทั้งปวงจะปกปิดไม่ได้ ข้อมูลลับที่คุณบอกว่าเปิดแล้วสำนักงานตำรวจตายทั้งหมดนี่คืออะไร จะปกปิดไม่ได้ ถ้าไม่สามารถเปิดเผยได้คุณก็เป็นตำรวจต่อไปไม่ได้ คุณอมความลับปิดความลับอะไรไว้ ประชาชนจะเชื่อ ว่าคุณจะถูกกลั่นแกล้งหรือไปกลั่นแกล้งคนอื่นหรือเปล่าเพราะทำหน้าที่โดยไม่สุจริต กับผมจึงขออนุญาตพูดไม่ยาวครับ ผมอยากให้ องค์กรตำรวจเป็นองค์กรที่บริสุทธิ์ เราทำหน้าที่ปฏิรูปตำรวจกฎหมายใช้เวลานานนะครับ แต่ผลที่ได้รับก็เป็นข่าวอย่างนี้ แล้วจะปฏิรูปตำรวจไปทำไม เห็นใจนะครับเพราะรัฐบาลเพิ่งมา ภูเขาไฟมันคลุกรุ่นอยู่ตลอดเวลา วิ่งเต้นอะไรต่างๆมันมีหรือเปล่า จึงอยากฝากให้ที่ประชุมสภาแห่งนี้แหละครับเอาปัญหา ที่ประชาชนสนใจมาพูดจากัน และก็ปรับปรุง องค์กรตำรวจ ให้มีคุณภาพต่อไป ผมจึงขออภิปรายไม่ยาวแต่เพียงเท่านี้ครับท่านประธาน